สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะจะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่นข่าวลับไคนินนะครับ ว่ามันเล่นยังไงมันทำยังไงนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ผมเล่นเสร็จตั้งแต่เมื่อวานที่มันเข้าแล้วนะครับ แต่พอดีว่างตอนนี้ก็เลยเพิ่งมาทำนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขในการเล่นในส่วนของข่าวลับไคนินก่อนละกันนะครับ ก็ ข่าวลับไคนินนะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือ1นะครับเราต้องเก็บดาวกระจายสีฟ้านะครับให้ได้4 stack นะครับก่อนที่ไคนินจะเข้า turn ที่3นะครับแล้วก็ต้องให้ไคนินเนี่ยได้ดาวกระจายสีแดงนะครับให้ครบ15 stack ก่อนที่ไคนินเข้า turn ที่3นะครับแล้วก็ทีมของเราต้องห้ามตายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเล่นสำหรับข่าวลับไคนินนะครับ ซึ่ง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้เงื่อนไขมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่ามันจะยากตรงระหว่างทางนี่แหละในการเล่นเพราะว่าการที่คุณจะเก็บดาวกระจายสีฟ้า4 stack นะครับมันต้องใช้ วิธีคิดแล้วก็คิดวิเคราะห์นะครับอ่านเกมระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะพาดูในส่วนของทีมก่อนละกันนะ ก็ทีมนะครับมันเล่นได้อยู่หลายทีมอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเป็นทีม meta เลยละกันนะครับก็เอาไปเล่นจบแน่นอนนะครับก็อันดับแรกนะตัว ซูซานโอนะครับก็เป็นวิปโซนะครับ crit dam crit 100 speed เร็วกว่า128นะครับก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีตัววิปโซเนี่ยเซตมันไม่ได้ดีประมาณเนี้ยนะครับหรือถ้าเกิดคุณมีมิตามะไม่ว่าจะเป็นกระดูกขาวนะครับฮาริอะไรพวกนี้ก็เอามาใส่แทนได้นะครับก็เน้นนะครับเอาอันที่มันดีที่สุดใน ID คุณนะครับไม่ต้องไปฝืนนะครับเพราะว่าในด่านเนี่ยมันไม่ต้อง fix ขนาดนั้นนะครับก็คืออะไรที่เป็นมิตามะสาย damage ของคุณนะที่มันดีที่สุดคุณก็เอาอันนั้นมาใส่นะครับ ต่อมานะครับไทชะนะครับก็จะเป็นแมวกวักคู่กับไอตัวบอสปูนะครับ All ATK นะครับ speed เร็วกว่าตัวซูซานโอนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว Enmu นะครับตัว Enmu นะครับก็เป็น All HP นะครับ speed เร็วกว่าซูซานโอนะครับแล้วก็ใส่คู่กับบอสตัวบอสปูนะครับ All HP ไปเลยนะครับไม่ต้องไปใส่คีหรืออะไรนะครับมันจะได้ยืนได้อึดๆ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็น ตัวคากุยะ HP นะครับก็ใส่เป็น crit dam สูงสุดนะครับแมวกวักแล้วก็ใส่เป็น HP HP นะครับ มันจะได้ยืนได้นะเพราะว่าไคนินมันจะมี stage ที่บ้าข้างมาตีเรานะครับไอ้พวกนี้ใส่ HP มาก็จะโอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ เลน SSR นะครับเลนก็จะเป็นแมวกวักนะคู่กับบอสปูนะครับใส่เป็น HP นะครับ speed แล้วก็ขีร้อยนะครับ speed เนี่ยเร็วกว่า180นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้เร็วกว่ามาในด่านแล้วก็เสกโล่มากัน damage ต่างๆนะครับ โอเค ทีมก็จะมีอยู่ 5 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว onmyoji เราจะเป็นตัวคากุระนะครับ โอเค ทีนี้ในด่านนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นด่าน 9 ให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้สาธิตได้ง่าย ๆนะครับ ไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ น่าจะเข้าใจกันได้นะครับ ในด่านนะครับ มันก็จะมี skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาให้เรา2 skill นะครับ ก็คือ skill เก็บดาวกระจายนะครับ แล้วก็ skill ลบดาวกระจายนะครับ การเก็บดาวกระจายนะครับ เราจะเก็บได้ก็ต่อเมื่อเรามีดาวกระจายสีแดงอยู่บนตัวเรานะครับ1ถึง2 stack นะครับ เราถึงจะเก็บดาวกระจายสีฟ้าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามี 0 หรือเรามี3 stack นะครับ เราจะเก็บไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามี3 stack ดาวกระจาย เราจะไม่สามารถเก็บดาวกระจายสีฟ้าได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่มีดาวกระจายสีแดงเลย เราก็เก็บไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ต่อมา skill ลบดาวกระจายนะครับ skill ลบดาวกระจายนะครับ มันก็จะลบดาวกระจายกับตัวที่เราเลือกนะครับ ถ้าเรามีอยู่มันก็จะลบของตัวเองไปด้วยนะครับ ก็คือถ้าคุณติดดาวกระจายสีแดงอยู่ เพื่อนติดอยู่ มันก็จะลบออกไป2 stack นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนติดอย่างเดียว มันก็จะลบออกไป1 stack นะครับ โอเค แล้วก็ถ้า ตัวละครนะครับในด่าน ตัวของมอนในด่านเนี่ย มันจะมีไคนินนะครับ แล้วก็ลูกน้องมันนะครับ ถึงเธอไคนินจะแจก 6 ดาวกระจายนะครับ
孤独な忍者、
ลูกน้อง
解任参上。
เนี่ยมันก็จะแจกตัวละ1นะครับ ลูกน้องมันไม่ได้ตีแรงหรืออะไรนะครับ มันมีหน้าที่เอาไว้แจกดาวกระจายอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดในด่านที่ 10 11 เนี่ย มันก็จะมีตัวของซากุระนะครับ ที่มันจะแจกดาวกระจายทีละ2นะครับ โอเค
その思い、
恐れることはない。
聞き届けた。
โอเคนะครับ ก็ทางซ้ายบนนะครับ มันก็จะมีค่า stack ให้เราดูอยู่นะว่าเราโดนดาวกระจายสีแดงไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ว่าให้เราเนี่ยห้ามเกิน 15 นะครับ โอเค มาถึงนะครับเลนเราก็เสกโล่ไปก่อนเลย
いでよ、その力を我に。
โอเคนะครับ ก็มาถึงเริ่มเกมนะครับ ผมแนะนำให้ลบตัวที่มีดาวกระจายเยอะสุดก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้ทำอะไรต่อได้นะครับ
真のふりせえへん。
โอเคนะครับเอ็นมูเนี่ยเราควรที่จะลบให้กับตัวของไม่คากุระก็ตัวคากุยะนะครับ เพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันมี1 stack ใช่ปะ1 stack เนี่ยมันเป็น stack ที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถกดรับดาวกระจายแดงได้นะครับ เอ้ยกดรับดาวกระจายฟ้าได้ แล้วก็เราสามารถกดลบได้แบบคุ้มๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้การที่เราจะรับเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า stack ของเราเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะการรับเนี่ยเราจะโดนดาวกระจายแดงเพิ่มมา1นะครับ ส่วนเราก็ต้องดู turn มอนด้วยนะครับว่า turn มอนต่อไปเนี่ยมันตีเราเนี่ยมันจะเพิ่ม1นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีอยู่5นะครับมอนตีมันเพิ่มมาอีก1มันก็ยังไม่เกิน15นะครับ อันนี้เราต้องอ่านเกมให้ดีนะครับ โอเค โดนตี7นะครับ แต่ตัวอาชูล่าเนี่ยเราก็สามารถกดรับได้เพราะว่า turn ต่อไปก็เป็นมอนตีเราเพิ่ม1นะครับ เราก็สามารถกดรับได้ โอเคนะครับถึง turn คากุระเนี่ยมันมี9แล้วนะครับซึ่งมันเริ่มจะเยอะเกินไปนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าเราจะกดลบหรือกดรับนะครับถ้าเรากดรับเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอีก1มันก็จะตีอีก1นะครับทีนี้มันก็จะไปหนักอยู่ตรงตัวของเลนแล้วนะครับแต่ทีนี้เลนเราไม่ได้มีตัวค่าของค่าดาวกระจายแดงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาประมาณเนี้ยเราดูว่าแต้ม เราเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะครับแล้วเราไม่มีที่ถ่ายดาวกระจายแดงออกเราก็ควรที่จะลบออก ก่อนนะครับ โอเคนะครับถึงเล่นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันมี1 1 1เงี้ยผมแนะนำให้ลบตัวที่มันมี2นะครับหรือตัวที่มากสุดออกก่อน โอเคนะครับตอนนี้เรามี12นะครับถ้าเรากดแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น13มอนตีอีกทีนึงจะกลายเป็น14นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถกดรับได้ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่1 2 3 4นะครับตอนนี้เรามีอยู่3 stack ดาวกระจายสีฟ้าแล้วนะครับทีนี้ trick อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือเราจำเป็นที่ต้องกดยังไงก็ได้นะครับให้ turn ต่อไปเนี่ยไม่ใช่ turn ของตัวคากุระนะครับเพราะว่าถ้าเกิด turn ต่อไปเป็น turn คากุระเนี่ยเรากดเสร็จไคนินเข้า phase ไคนินบ้าข้างเสร็จไคนินมันจะ stun นะครับแล้วมันจะเข้า turn ซากุระนะครับเพราะอย่างนั้นอ่ะเราก็กดรับ
標的を捉え
ให้ก่อนที่จะเข้า turn ซากุระนะครับ
標的を捉え標的を捉え
นะพอตัวที่กดเสีย turn ไปครับไคนิน stun เสร็จมันจะเข้า turn ของอีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับทีเนี้ยตัวที่อยู่ turn ต่อไปเนี่ยไม่ควรเป็นคากุระเพราะถ้าเกิดตัวนี้เป็นคากุระพอมันจะวนรอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันจะทำ combo ไม่ได้แหละนะครับเราต้องพยายามให้ตัวที่ก่อนจะเป็นไอตัวคากุระเนี่ย ไอก่อนที่จะจบในการกดรับดาวกระจาย4ดาวของเราเนี่ยที่ turn ต่อไปเนี่ยไม่ใช่คากุระนะครับ โอเคอันนี้ทำอะไรก็ได้นะครับ ถึงตัวไทชะนะครับก็ใช้ในส่วนของ skill 2โอเคนะครับก็ถึงซูซานโอก็ใช้ skill 3กระโดดไปนะครับ เห็นไหม พอเข้า turn ตัวคากุระแล้วก็โยน turn กลับมาซูซานโอนะครับ แล้วก็กระโดดไปอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจบสำหรับการเล่นนะสำหรับเจ้าตัว ข่าวลับไคนินนะครับก็ หลักการของมันนะครับหลักการในการเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยยากมากนะครับแต่ว่ามันจะยากอยู่ตรงระหว่างทางนะครับว่า คุณเนี่ยเล่นไปคุณจะมีการจั การเก็บ stack อย่างไรนะครับ อันนี้มันยากแล้วมันบอกกันไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องอ่านเกมนะครับ เพราะว่าในแต่ละเกมเนี่ยคุณจะโดน stack มาไม่เหมือนกันหรอกนะครับ คุณก็ต้องพยายามอ่านเกมตรงนี้ให้ออกนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะทำไงต่อค่า stack เรามีอยู่ 10 อยู่ 9 11 12 แล้วเนี่ยเราควรที่จะลบหรือเราควรที่จะรับ เราก็ต้องดูแถบ turn ด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยมันจะเข้า turn มอนแล้วนะ เรากดแล้วแต้มไอ้ stack แดงเราเพิ่มเนี่ยมอนตีอีก มันจะเกิน 15ไหมนะครับ ก็ ตรงเนี้ย มันต้องอ่านนะครับ ก็ผมแนะนำครับก็ลองเล่นสัก 3-4 ตา 5 3-4 ตานะครับ น่าจะเริ่มพอเข้าใจแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ วิธีการเล่นที่ผมแนะนำไปนะครับ มันสามารถเล่นตั้งแต่ด่าน 8 9 10 11 12 8ถึง 11 เลยนะครับ เพราะว่าในการเล่นข่าวลับไคนินเนี่ยวิธีการเล่นนะครับ เล่นเหมือนกันนะครับ มันก็แค่เก็บ 4 ดาวให้ได้ก่อนไคนินเข้า3 เข้า turn ที่ 3 นะครับ แล้วก็ทีมเราห้ามตายนะครับ โอเค ก็อย่างที่เรียง speed กันมานะครับ มิตามะที่ผมแนะนำไปตั้งแต่แรกเนาะก็คือ ตัวซูซานโอนะครับ เร็วกว่า 128 นะครับ ไทชะนะครับ เร็วกว่าตัวซูซานโอนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวเอ็นมุนะเอ็นมุก็เร็วนะครับ แล้วก็เป็น ตัวคากุยะ SP นะครับ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นนะครับ มันสามารถเล่นได้ทุกด่านนะครับ แล้วก็ในด่านที่ 10 กับ 11 เนี่ย มันจะมีตัวซากุระนะครับ ไอตัวซากุระเนี่ยมันจะตีเราแล้วเพิ่ม2 stack
孤独な忍者、
นะ ในด่านที่ 10 อ่ะมันจะมีซากุระอยู่
解任参上。
1 ตัวนะครับ แล้วก็ในด่านที่ 11 มันจะมีซากุระอยู่ 3 ตัวมั้งหรือ 4 ตัว
孤独な忍者、
โอเคนะครับ ในด่านที่ 11 มันจะมีตัวซากุระอยู่
解任参上。
4 ตัว เอ้ยอยู่ 3 ตัวนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นมันก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันในด่านที่ 8 ยันด่านที่ 11 เลยนะครับ ก็คือเราเล่นเก็บดาวกระจายนะครับ สีฟ้า 4 อันนะครับ แล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าเราจะเก็บดาวกระจายหรือเราจะทำการ ลบดาวกระจายนะครับ เพราะว่า ในด่านที่ 10 กับ 11 เนี่ยมันก็จะมีตัวซากุระอย่างที่ผมบอกว่ามันจะตีเราทีละ2 stack นะครับ ซึ่งทีเนี้ย มันก็ต้องยิ่งคิดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะลบหรือจะรับดีนะครับ โอเคเนาะก็วิธีการเล่นก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยากหรือวุ่นวายอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณแบบว่าเป็นคนที่แบบคิดวิเคราะห์ แบบอ่านเกมไม่ค่อยขาดเท่าไหร่มันก็อาจจะเล่นยากๆงงๆหน่อยนะครับ แต่ผมว่าเล่นประมาณสัก 3-4 ตาก็น่าจะโอเคเล่นได้กันแล้วนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับวิธีการเล่นนะครับ การดูก็ประมาณนี้นะที่จะมาแนะนำนะครับ ก็ใครงงๆหรืออะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายไปละ